สวัสดีครับ พบกับช่องeyoungwaกันอีกแล้ว คลิปนี้เราจะมาพูดถึง Mi Watch ว่าหลังจากที่ได้อัปเดตเวอร์ชันเฟิร์มแวร์เป็นเวอร์ชัน 1.2.52 แล้ว มีลูกเล่นอะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปครับ หลังจากที่เมื่อเดือนที่แล้วผมได้โพสต์ลงในช่อง เกี่ยวกับการอัปเดตเฟิร์มแวร์ของ Mi Watch ก็มีเพื่อนๆสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับการตั้งค่ารีโมทชัตเตอร์ เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้เลยครับว่ามีอะไรใหม่บ้าง ฟีเจอร์ Amazon Alexa ที่น่าเสียดายที่ยังไม่สามารถใช้งานในประเทศไทยได้ ถัดไปเป็นฟีเจอร์รีโมทชัตเตอร์ซึ่งก่อนใช้งานต้องเข้าไปตั้งค่าเปิดใช้งานก่อน หลังจากที่เปิดใช้งานเรียบร้อยแล้ว สามารถใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชันกล้องที่ติดมากับโทรศัพท์มือถือได้เลย โดยไม่ต้องติดตั้งแอปพลิเคชันเพิ่ม กดปุ่ม Home ที่ Mi Watch เพื่อเข้าแอป Drawer จากนั้นแท็บที่ไอคอน Remote Shutter สามารถควบคุมการลั่นชัตเตอร์ และสามารถหน่วงเวลาในการลั่นชัตเตอร์ได้ด้วย นอกจากนั้นยังสามารถใช้ควบคุมการบันทึกวิดีโอ ได้ทั้งการเริ่มบันทึกและหยุดบันทึก แต่น่าเสียดายที่ไม่สามารถใช้ควบคุมการซูมเข้าออกได้ ที่เพิ่มขึ้นมาอีกอย่างก็คือหน้าปัดนาฬิกาที่แสดงผลในขณะ standby หรือที่เราเรียกหน้าปัด Always On Display นั่นเอง ซึ่งตอนที่ผมทำรีวิว Mi Watch ได้เคยบอกไว้แล้วว่ามันมีจำนวนจำกัด ตอนนี้มีอัปเดตเพิ่มให้แล้ว และหวังว่าในอนาคตจะมีอัปเดตเพิ่มให้อีกนะครับ อันดับถัดไปเป็นการเพิ่มความเร็วในการปลุกหน้าจอเมื่อขยับข้อมือ ที่ก่อนหน้านี้ดูจะหน่วงๆอยู่ซะหน่อย ตอนนี้ผมว่าโอเคแล้วครับ สุดท้ายเป็นการเพิ่มตัวเลือกในการเปิดและปิดการหยุดชั่วคราวอัตโนมัติในขณะที่ออกกำลังกาย หรือที่เรียกกันว่า Auto Pause ซึ่งจะทำให้การบันทึกค่าในโหมดกีฬาถูกหยุดลงชั่วคราวเมื่อเราหยุดพัก และกลับมาบันทึกค่าใหม่เมื่อเราเริ่มกลับมาออกกำลังกายอีกครั้ง โอเคครับสำหรับวันนี้คงพอเพียงเท่านี้ หวังว่าข้อมูลที่นำเสนอจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ